สำหรับความหมายของทุนเรือนหุ้นหรือ Capital Stock ก็คือเงินทุนของบริษัทนั่นเองนะครับ โดยเงินทุนของบริษัทก็คือ เงินของบริษัทที่บริษัทจะเอาไปใช้ในการบริหารงาน แล้วเงินที่บริษัทจะเอาไปใช้ในการบริหารงานนั้น มาจากแหล่งใดครับ เงินที่บริษัทจะเอามาใช้ในการบริหารงานมาจาก 2 แหล่งนะครับ ถ้าเป็นบริษัทจำกัดนะครับ จะได้มาจาก 2 แหล่ง 2 แหล่งที่ว่าก็คือ 1 ก็คือหุ้น สามัญ หรือเราเรียกกันว่า common stock และ 2 ก็คือ หุ้น บุริมสิทธิ์ หรือที่เราเรียกกันว่า preferred stock นะครับ 2 ตัวนี้นะครับก็คือหุ้นทุนเนี่ยนะครับ เป็นเงินทุนของบริษัทจำกัดนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าทุนเรือนหุ้นนะครับ คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละตัวนั้นมันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ตัวแรกนะครับหุ้นสามัญ หุ้นสามัญก็คือตราสารทุนที่แสดงถึง การเป็นเจ้าของในกิจการนั้นๆ คือใครก็ตามนะครับ เช่นผม ถ้าผมถือหุ้นสามัญของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ย ผมก็จะมีสถานภาพเป็นเจ้าของกิจการที่ผมไปซื้อหุ้นในบริษัทนั้นนะครับ ใครถือหุ้นสามัญนั้นมีสถานภาพเป็นเจ้าของกิจการที่ตัวเองไปถือหุ้นนะครับ โดยสิทธิ์ของผู้ที่ถือหุ้นสามัญนั้นได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ สิทธิ์ตัวแรกเลยนะครับของผู้ถือหุ้นสามัญก็คือ สิทธิ์ที่ได้ มีสิทธิ์ออกเสียง เลือกตั้ง กรรมการ หรือสิทธิ์ในการออกเสียง กำหนดทิศทางในการบริหาร งานต่างๆนะครับ ถ้าเกิด ถือหุ้นสามัญแล้วคุณจะมีสิทธิ์ออกเสียงและมีสิทธิ์ออกเสียงในการบริหารงานนะครับ ในการกำหนดนโยบายในการบริหารบริษัทที่คุณถือหุ้นสามัญในบริษัทนั้นนะครับ ต่อไปสิทธิ์ตัวที่2 สิทธิ์ตัวที่2ก็คือ เมื่อคุณถือหุ้นสามัญแล้วคุณจะได้รับสิทธิ์รับเงินปันผลนะครับ มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผล แต่ว่า ผู้ถือหุ้นสามัญนั้นจะมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลเมื่อบริษัทดังกล่าวนั้นประกาศจ่ายเงินปันผล ถ้าเขามีกำไรเขาอาจจะประกาศจ่ายเงินปันผล แต่ถ้าบางปีเขาไม่มีกำไร เขาไม่ประกาศจ่ายเงินปันผล คุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะประกาศหรือไม่ ถ้าเขาประกาศคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินปันผลนะครับ คือ คุณไม่มีความแน่นอนที่จะได้รับเงินปันผลทุกๆปีนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดคุณถือหุ้นสามัญ สำหรับสิทธิ์ตัวที่3นะครับ ก็คือ มีสิทธิ์ ซื้อหุ้น ที่ออกใหม่ ก่อนบุคคลอื่น คือถ้าเกิดบริษัทจะออกหุ้นขายให้กับ บุคคลทั่วไปเนี่ยนะครับ คุณซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นเดิมคุณจะมีสิทธิ์ ได้มีโอกาสเลือกซื้อหุ้นสามัญก่อนบุคคลอื่นนะครับเขาใช้สิทธิ์คุณก่อนในฐานะที่คุณนั้นถือหุ้นอยู่เดิมนะครับ สิทธิ์ตัวที่4นะครับก็คือ ผู้ถือหุ้นสามัญนั้น ได้รับสิทธิ์ในการ ได้รับเงิน จาก บริษัทเมื่อ เลิกกิจการ หมายความว่า ถ้าเกิดบริษัทที่คุณไปซื้อหุ้นสามัญเนี่ยนะครับเขาเลิกกิจการเนี่ย บริษัทดังกล่าวเนี่ยเขาต้องเอาสินทรัพย์ของเขาออกขาย เงินที่ได้มา เขาก็จะเอาเงินดังกล่าวไปจ่ายชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้เงินที่เหลือมาเนี่ยเขาก็จะต้องเอาเงินมาทยอยจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นสามัญดังนั้นถ้าเกิดคุณถือหุ้นสามัญคุณจะได้รับสิทธิ์ในการได้รับเงินคืนเมื่อบริษัทดังกล่าวนั้นเลิกกิจการนะครับนี่ก็คือ สิทธิ์ที่เกิดขึ้นนะครับถ้าเกิดคุณถือหุ้นสามัญ ต่อไปเรามาดูสิทธิ์ของผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์บ้างนะครับ คำว่าหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ย ถ้าเกิดคุณไปถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยนะครับสถานภาพของคุณในฐานะผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยจะเป็นเสมือนเป็นเจ้าของกิจการและเป็นเสมือนเจ้าหนี้ของกิจการด้วย เป็นเหมือนแบบบุคคล ที่มีลักษณะทั้งสองแบบนั่นเองเป็นทั้งเจ้าหนี้เป็นทั้งเจ้าของนะครับ และผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์นั้น มีสิทธิ์เหนือกว่าผู้ถือหุ้นสามัญ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิทธิที่เขาได้รับเหนือกว่าผู้ถือหุ้นสามัญนั้นมีอะไรบ้างครับ ตัวแรกนะครับก็คือ ได้รับ เงินปันผล ก่อน ผู้ถือหุ้น สามัญ คือเมื่อบริษัทดังกล่าวเนี่ยจ่ายเงินปันผลเนี่ย เงินปันผลดังกล่าวจะต้องเอามาจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ก่อน เงินส่วนที่เหลือถึงจะไปจ่ายให้กับผู้ถือหุ้นสามัญ โดยการจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ย จะเป็นการจ่ายในอัตราที่แน่นอน ดังนั้นถ้าเกิดคุณไปถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ย คุณจะได้รับผลประโยชน์ในรูปแบบของเงินปันผลในอัตราที่แน่นอนเช่น คุณจะได้รับเท่ากันทุกปี ปีละ 10,000 ก็ได้รับเท่ากันทุกปีนะครับมีความแน่นอนเลยในรายได้ที่จะได้รับในแต่ละปี แต่ถ้าเกิดคุณไปถือหุ้นสามัญนั้นมีความไม่แน่นอนนะครับปีใดเขาขาดทุนคุณก็ไม่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์นั้นได้อย่างแน่นอนในอัตราที่แน่นอนนะครับและ ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ย เขายังมีสิทธิ์ที่จะได้รับ ในส่วนที่บางปีเขาไม่ได้รับ เขาก็ทดเอาไว้ก่อน พอถึงปีที่เขาได้รับเงินปันผลในอนาคตเนี่ย ไอ้ส่วนที่ยังไม่ได้รับในปีในอดีตเนี่ยที่บริษัทไม่ได้จ่ายให้เนี่ยนะครับ มันจะต้องเอามารวมกันสะสมมาที่ติดค้างเอาไว้นะครับ เอามารวมกันและจ่ายให้กับปีใดที่บริษัทนั้นเขาจ่ายเงินปันผล ดังนั้นก็แปลว่าถ้าปีใด คุณไม่ได้รับเงิน คุณก็สบายใจได้ ปีนั้นคุณอาจจะไม่ได้ แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าในอนาคต เงินที่คุณไม่ได้ในปีนั้น มันจะต้องเอามารวมกันและจ่ายให้คุณอย่างแน่นอน นี่คือสิทธิ์ที่จะได้รับเงินปันผลนะครับ ถ้าเกิดคุณถือหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ ต่อไป สิทธิ์ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ ได้รับเงิน จากบริษัท เมื่อเลิก กิจการ ก็ ถ้า บริษัทที่คุณไปถือหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยเขาเลิกกิจการเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขามีเงินเหลือหลังจากที่ขายสินทรัพย์ออกไปนะครับ โดยเงินที่คุณได้รับเนี่ยคุณจะได้รับเงินดังกล่าวก่อนผู้ถือหุ้นสามัญด้วย คือผู้ถือหุ้นสามัญก็ได้รับเงินเมื่อบริษัทเลิกกิจการ ผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ก็ได้รับเงินเช่นกัน แต่ว่าผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์นั้นจะได้รับ ก่อน หุ้นสามัญ เห็นไหมฮะ เขาจะได้รับสิทธิ์เหนือกว่าผู้ถือหุ้นสามัญ ได้รับก่อนนะครับ สิทธิ์ตัวที่3นะครับก็คือผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ มีสิทธิ์ที่จะ ไถ่ถอน หุ้น ก็คืออาจจะมีการระบุในเงื่อนไขนะครับว่าคุณสามารถจะไปไถ่ถอน หุ้นบุริมสิทธิ์ได้ก็คือขอเงินคืนได้นะครับ หรือคุณอาจจะมีสิทธิ์ในการแปลงสภาพ หุ้น จากที่เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์เนี่ยนะครับ อาจจะแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญได้ เขาก็จะต้องระบุเอาไว้นะครับ ว่าหุ้นดังกล่าวนั้นสามารถแปลงสภาพได้หรือไม่ ถ้าแปลงสภาพได้คุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการแปลงสภาพเป็นหุ้นสามัญเพราะว่าการที่คุณถือหุ้นสามัญเนี่ยคุณจะเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของกิจการเลย ถ้าเกิดคุณอยากเป็นเจ้าของเนี่ยคุณก็สามารถแปลงสภาพได้นะครับ นี่คือสิทธิ์ที่เกิดขึ้นของหุ้น สามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ เราจะเห็นว่าผู้ถือหุ้นสามัญนั้น ได้รับสิทธิ์ ในการออกเสียง ในขณะที่หุ้นบุริมสิทธิ์นั้นไม่ได้รับสิทธิ์ในการออกเสียง แต่เขาจะได้รับสิทธิ์หลาย ๆ อย่างที่เหนือกว่าผู้ถือหุ้นสามัญนะครับนี่คือความหมายของคำว่า ทุนเรือนหุ้น คำว่าทุนเรือนหุ้นนั้นก็คือเงินทุนของกิจการ โดยเงินทุนของกิจการซึ่งเป็นบริษัทจำกัดนั้น แบ่งออกเป็นประเภทของหุ้น ได้แก่หุ้นสามัญและหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ